สวัสดีครับโต้งรถสวยครับวันนี้จะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันเป็นรถยนต์ Mitsubishi Mirage สีแดงปี สองพันสิบสอง เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ แต่งสวยแต่งซิ่งกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อนประมาณ สองถึงสามพัน ติดแบล็คลิสต์ออกรถยนต์ได้จริงสนใจติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรี เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเครื่องฟิตตัสติดง่ายครับ ช่วงล่างดีนะครับไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะฮะ ไฟหน้าฮาโลเจนฟิล์มกรองแสงรอบคันมีล้อแม็กห้าแฉกสีดำน็อตล้อสีแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรถยนต์อีโก้คาร์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับลักษณะเป็นรูปลักษณ์แบบแฮชแบ็กห้าประตู กุญแจรีโมทพร้อมกับชุดสัญญาณการขโมยนะครับเบาะหนังสีดำนะฮะแอร์แบ็กคู่นะครับเครื่องฟิตตัสติดง่ายฮะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเอง เกียร์ออโต้ทุกคันครับไม่มีเกียร์ธรรมดาสำหรับรถเก๋งนะฮะ นี่ครับเบาะหนังทั้งหมดเลยสวยมากครับ ภายในหอมนะฮะ สนใจรถยนต์ดีๆรถยนต์ที่สวยนะครับต้องมาที่โต้งรถสวยนะครับอ่าอยู่ที่หมู่บ้านลำเชียงไกรตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะโต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรี สวัสดีครับ